นะครับสวัสดีฟอร์เดมอร์ฟีเตอร์ DandStor วันนี้เราอยู่ที่
ฟรี DandStor เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือสตูลฟาตินกุริยา
กินเรือนะครับที่ใกล้ๆร้านยะลาสเตเดียมนะครับที่
ครับผม
มาลายูบางกอกนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิวข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง
Artlist.io. Music licensing reimagined.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านฟาตินกุริยา ร้านอยู่ติดกับสนามหญ้าเทียมยะลาสเตเดียมค่ะร้านเราปิดทุกวัน
ปิดทุกวันจันทร์ เปิดเวลา 10:30 ปิด 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วก็ร้านเรานะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีไก่ไฟสตาร์ มีข้าวด้วย แล้วก็มีน้ำ
แล้วก็มีเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ
อิ่มจบครบที่นี่ที่เดียว
ยะลามีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
มาเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ มาให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ